สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามีพระสมเด็จทรงไก่นะครับ รุ่นนี้นะครับน่าจะเป็นปีก่อนนะครับ เมื่อต้นปีนะครับนะรุ่นนี้ก็นานพอสมควรนะ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์มาเป็นปีพอเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับน้องได้มา10รายการนะพี่นะฮะได้มา10รายการนะครับนะถ้าชอบถูกใจรายการไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรให้ด้วยนะครับพี่ๆนะตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุยไปพร้อมๆกันนะครับนะ ครับวันนี้ครับนะมาเป็นพระสมเด็จทรงไก่รุ่นเศรษฐีพันล้านมีมาให้พี่นะฮะ10รายการนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะฮะจากรายการแรกกันเลยนะครับ รายการที่1นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราไปเปิดรายการที่1กันฮะ นี่ครับรายการที่1ครับสมเด็จทรงไก่ครับพิมพ์เหมือนพ่อปานนะครับนะ นี่ครับผมหากรรไกรสักครู่นะครับนะ กรรไกรอยู่ไหนเอ่ยนะครับนะ นี่ฮะรายการที่1นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ รุ่นนี้นะครับไม่ได้เจอนานแล้วพี่นะ วันนี้ได้มาแบ่งปันให้น้องนะครับนะโอเคเลยนะครับ นี่ฮะ รายการที่1ครับพี่โอ้โห เลขโค้ดเบอร์1023ครับ1023ครับนะนี่ฮะ รายการนี้ครับแบ่งปันให้พี่นะครับ240 บาทนะครับ วันนี้แบ่งปันให้240 บาทเท่านั้นพี่นะแบ่งปันราคาเบาๆพี่นะครับเราไม่เปิดกันแพงนะแบ่งกันไปบูชากันนะครับนะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่2ครับ รายการที่2เปิดมาเป็นเนื้อทองแดงโบราณครับเดี๋ยวผมตัดให้ชมเลยนะครับ นี่ฮะรายการที่2นะครับ เนื้อทองแดงผิวโบราณครับเลขค้นเบอร์1446นะครับนี่ผิวโบราณนะครับ1446นะครับนี่ฮะรายการที่2นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับรายการที่2นะครับ ราคาเท่ากันมีองค์ละ240 บาทนะครับนะ หายากนะพี่นะรุ่นนี้เดี๋ยวนี้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่3ครับ รายการที่3เป็นผิวไฟครับ เป็นรายการจองนะพี่นะรุ่นนี้ถ้าผมจำไม่ผิดไม่มีลุ้นนะฮะ แต่แค่เซอร์ไพรส์ฝังพลอยฝังเพชรลงยาประมาณนี้พี่ รายการที่3เนี่ยคนเบอร์1374ครับ1374นะครับรายการที่3นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะรายการที่3นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่4นะครับนะรุ่นนี้ต้องขออภัยนะพี่นะไม่มีจับคู่นะครับ ไม่มีจับคู่นะครับแต่อาจจะลดให้นิดนึงได้นะครับลดให้นิดนึงได้นะครับนะ มาแพงนิดนึงนะครับมาแพงนิดนึงนะครับนะ นี่ฮะมาเป็นต่อพี่นะรายการที่4ครับ รายการที่4เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงโบราณครับ รายการที่4มาเป็นเนื้อทองแดงโบราณครับ นะครับ นี่นะครับรายการที่4นะครับเนื้อทองแดงโบราณเลข code number 2197นะครับ2197นะครับนี่ฮะใครชอบผิวน่าลองเลือกดูนะ2197นะครับ นี่ฮะรายการที่4นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่5รายการที่5กันเนื้อทองแดงโบราณนะครับรายการที่5นะครับ นี่ฮะรายการที่5กันเนื้อทองแดงโบราณเลข code number หมายเลข1948ฮะ1948ครับเนื้อทองแดงโบราณนะครับ นี่ฮะ1948นะครับ นี่ฮะรายการที่5นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปจะเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่6ก็มาเป็นเนื้อทองแดงโบราณครับพี่นะครับ รายการที่6ก็มาเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับ นี่ครับเลข code number นะฮะ211 2110นะครับ รายการที่6 2110นะครับ นี่ฮะ รายการที่6นะครับ2110นะครับ เนี่ยรายการที่6นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดมาเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับ โอ้รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งครับ รายการที่7เป็นผิวลุ้งนะครับรายการที่7นะฮะโอ้ยผิวลุ้งสวยนะ นี่ฮะผิวลุ้งเหลือบๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่7นะครับ รายการนี้เป็นผิวลุ้งนะครับนะเดี๋ยวตัดก่อน นี่ฮะรายการที่7เป็นผิวลุ้งนะครับ เลขขนเบอร์1866นะครับ1866นะครับผิวลุ้งนะครับ นี่ฮะสนิมเขียวป่ะพี่นะ เหมือนคราบสนิมเขียวเลยนะพี่นะ1866นะสวยพี่องค์นี้คลาสสิกจัดนะครับ รายการที่7นะครับองค์นี้นะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดมาเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับเปิดออกมาเป็นผิวไฟนะฮะ รายการที่8เปิดออกมาเป็นผิวไฟนะครับ กล่องแตกนิดนึงพี่นะกล่องแตกนิดนึงแบบไม่มีปัญหา นะครับรายการที่8นะครับตัดให้ชมนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่8เลข code number นะครับ1162ฮะ1162ครับรายการที่8นะครับ นี่ฮะ รายการที่8นะครับ1162นะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดมาเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9เป็นผิวลุ้งครับโอ้โหผิวลุ้งนะ ผิวลุ้งมี2องค์เองนะพี่นะ ผิวลุ้งมี2องค์ฮะใช่ไหมนี่ฮะ รายการที่8นะครับ1460ครับผิวลุ้งรายการที่8นะครับ โอ้โหสวยจริงพี่นะเลขโค้ดเบอร์1460นะครับสำหรับรายการที่9นะครับ นะฮะ ต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่ชายรายการที่10นะ รายการที่10เปิดมาเป็นเนื้อผิวโบราณครับ รายการที่10เปิดมาเป็นผิวโบราณครับรายการที่10นะครับ เลขค้นเบอร์2290เนี่ย2290นะครับผิวโบราณนะครับรายการที่10นะครับ2290ครับรายการที่10นะฮะ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับวันนี้มีมาให้พี่ๆนะครับ10รายการนะครับเดี๋ยวให้พี่ลองเลือกกันดูนะชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ